Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. With some salt and
นี่นะคะเราเดินอย่างนี้นะคะ ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะคะ คือเป็นทางขึ้น ทั้งหมดนะคะ แล้วค่อยเป็นทางลาบอีกประมาณ 5 ถึง 6 ชั่วโมงนะคะสิริรวมการเดินเนี่ยมันจะประมาณ 8 ชั่วโมง ซึ่ง เรา เดินมาได้แค่ ยังไม่ครึ่งชั่วโมง แต่ทุกคนสภาพแบบ เริ่มถอดเสื้อแล้วนะคะ ตอนแรก มีเสื้อนะคะ นี่ก็ถอดจ้ะ แต่บรรยากาศมันดีนะ ดูสิ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เป็นระยะนะคะว่าการเดินออกจากทีลอเลเนี่ย จะไหวไหม มานะคะ สักประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงตรงนี้จะชันมาก นี่นะคะ แล้วมันลื่น ทาง แต่ ดีที่ว่า ทางที่เนี่ยมันราบนะคะ มันไม่ได้แบบ เอ้ย พูดปุ๊บลื่นปั๊บ ไม่ได้มีอะไรที่ challenge ให้เราเดินลำบาก พูดไปหอบไป เนี่ยมันชันมาก เห็นคนหลังๆไหม ไต่ขึ้นมากันแบบ ดูดิ เห็น มี ลิบๆ แต่หมอกแบบ นี้ดิคะ มันแบบ สวยมากอะ ดูตรงน้องดิ โคตรสวยเลย มันเห็นฟ้าด้วยนิดนึงอะ เออ สวยมาก โอ้ยสกรีนนี้อย่างสวย
ทางมันมารวบกัน
ซีนนี้สวยมากแม่ โอ้ย ยาเข้าปาก
เริ่มร้อนแล้ว ดูจากสีหน้าได้เลยว่า เหนื่อยแค่ไหน ต้น
ต้นรวมญาติเหรอ
คือ
กินแล้วญาติอยู่ที่ไหนก็มารวมกัน
อ๋อ
ตายแล
<laughs> กินเลย้
ว
ญาติอยู่ที่ไหนก็มารวมกันจ้า เพราะว่าตายเนาะงานศพ
ทุกคนตาเป็ดตาไก่
ตาเป็ดตาไก่นะคะ
ต้น
หลังจากเดินผ่านมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เราก็เข้าสู่ทางลาบนะคะ
น้องมอสบอกว่า
เดี๋ยวเราจะดูว่า เราจะ เดินทางลาบทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะคะ พอทั้งหมดมัน 23 กิโลนะคะ เดี๋ยว ก็เป็นทางอย่างนี้แหละ เดินแบบสบายๆชิวๆนะคะ แต่ว่ามันยาวแค่นั้นเอง นะคะ ก็แวะดู อะไรไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะ นี่เป็นไงล่ะ น้องค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ซึ่ง <laughs> เดินมาได้2กิโลนะคะ ระยะทางทั้งหมด 23 กิโลนะคะ เท่ากับเราเหลืออีก 22 นะคะ ก็ <laughs> ต้องเดินอย่างนี้อีกไปอีกประมาณ10เท่า แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้มันเป็นทางแบบ ราบๆแล้วนะคะ เดินค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ไม่มีอะไร แต่ก็ระหว่างทางก็แวะดูนู่นดูนี่ ได้ตามอัธยาศัยไปดู อุ้ย มันก็ ราบแบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลย ก็ ถือว่าชิวๆนะ แค่ เดินนานเท่านั้นเองค่ะ น้องมานะคะ เราก็ต้องหลบนะ ขอบคุณนะคะ
เด็กไหมคะ
ขอบคุณนะคะคนเก่ง เดินอย่างเร็วอ่ะ นี่นะคะ เราก็ต้อง รีบ แอบข้างทาง
ต้องเดินอย่างเร็วอ่ะ
จริง ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะ เดินทางเดียวกับเราเลยนะคะ บอกแล้วนะคะ ถ้าเจอเราก็ ต้องรีบหลบเข้าข้างทางนะคะ เราก็จะมีการแบบเดินข้ามน้ำ เล็กๆน้อยๆนะคะบางจุด
เดี๋ยวเราจะไปข้ามทะเล
เดี๋ยว นี่ค่ะ แต่น้ำใสดี
นี่คืออะไรอ่ะ
แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ เป็นทางราบ
พักหนึ่งเหรอ
ตอนนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งจุด ข้ามน้ำของเราค่ะ
ชื่อเพิ่งตั้งเมื่อกี้เลยนะน้ำตกน้อย
ซึ่ง สวยมากๆค่ะ ดู อลังการมาก มันน่ารักอะ น่านั่งเล่นเห็นไหมคะ มีการ ขึ้น อีกเป็นช่วงๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ ไม่ได้ขึ้นเยอะเท่าตรงนั้นแหละ แต่ว่าก็ยาวๆอ่ะ อีกหนึ่งช่วง น่าจะสัก 10-15 นาที ตอนนี้กี่โมงแล้วคะจูน
11 ครึ่ง
11:30เราออกมาตอน 8:50
50 ตีว่า9 โมงอ่ะ
9 โมง
2 ชั่วโมงครึ่ง
นี่ 11:30จะมาเจอทาง ขึ้นเขาอีกนะคะ
กับระยะทางอีก18 กิโลเมตร
กับอีก18 กิโล ค่อยๆไป เดี๋ยวก็ถึงแน่นอนนะคะ ถึงแน่แหละจะช้าหรือเร็ว อย่าไปซีเรียส
น่าจะช้าแหละกูว่า
<laughs> บ้า ทางลาบเราเร็วอยู่นะ ก็
เหมือนกันไหม
หา
ตรงนี้มี3 ปีแต่ว่า
ที่นั่งนะคะ ทานข้าวกันค่ะ
3 ปีไม่ค่อยสบาย
เดี๋ยวมาดูว่าน้องจะเตรียมอะไรให้เรา อันนี้นะคะ เป็นช่วงทางลงประมาณแบบ10 นาที ซึ่งแบบชันมากนะคะ ดีที่เราเจอพรานให้ไม้เท้ามา จริงๆ แม่งอยากบอกว่าเนี่ยลงไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ไม่มีคนพาลงมานะคะ รับรองว่า ความชันนี่ประมาณแบบ 40-50 อะจริงๆ บอกเลย
ต้องการแบบว่าฉากวิ่งไหม
เออออมยาค่ะ เดี๋ยวหัวแตกอีกนะคะ
คนสาธิต
ไม่ต้องการคนสาธิตค่ะเนี่ยค่ะ ทุกคนถ้าไม่มีไม้ลงมาก็คือ กรีดกันลงมาเรื่อยๆนะพูดถึง โอ้ย เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะไปสู่ ทางที่เริ่มจะราบนะคะ ขาอ่อนหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เจ็บเข่าด้วยเพราะว่าข้างๆอ่ะมันดูแบบมันสูงมากแล้วก็เป็นคนกลัวความสูงมากนะคะ ก็ รู้สึกว่า อยากกลับ น่ากลัวเกินไปนะคะ ยังไงก็อันนี้เป็นอุทาหรณ์ <laughs> ไม่หรอกเป็นคำแนะนำนะคะ ใครจะมาก็ให้รู้ไว้ว่ามันจะมีทางลงที่แบบชันมากมากเลยนะคะ ดูนะคะว่ามันชันขนาดไหนอะจากอย่างเงี้ยขึ้นไปอย่างนั้น แล้วแต่ตรงเนี้ยมันคือชันน้อยแล้วนะไอ้ตรงเมื่อกี้ที่ผ่านมาแบบไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ ชันมากกว่านี้อีก ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงหรือว่าหาแบบอะไรค้ำอะไรเงี้ยอย่างที่บอกนี่เราเจอแบบพี่พรานนะคะเขาก็ทำ เหล่าไม้ให้พวกเรานะคะ หลายๆคน สุดยอดเลยคนที่นี่ใจดีมาก นี่นี่นี่ ตะขาบใหญ่มากเวอร์
โวยตาย ตาย
ไม่ก็ใหญ่มากนะคะ
เทียบไงเทียบ
ย่า
เทียบ
เฮ้ย
ไซส์
ไปเหอะไปเหอะอ๋อจะเทียบไซส์นะคะ
เปล่ากูแม่งไม่ได้ถ่ายวิดีโอไอ้เหี้ย
มันหลบเข้าไปแล้วค่ะ เราต้องระวังนะคะเนี่ยไปฉี่โดนมันกัดนะคะ
โห
กูคิดแล้วเจ็บจิ๋มเลยนี่
ตายเลยอ่ะมึงไม่ทันได้เจ็บหรอก
เออจริง น้องมาอีกแล้วนะคะ เราจะได้ยินเสียงฮือ ฮือ ฮือฮือแล้วก็เสียงโซ่นะคะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมได้ยินเสียงฮือไหม
เต้าอ้วน
แล้วเสียงกรอบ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  เนี่ยเฮ้อเนี่ยให้เรารู้นะคะว่า ช้างมาแล้วแล้วก็ น้องเดินไวนะคะ สวยอะ
น้อง
บายบายค่ะ เอาเนาะ อย่าเสมาทางนี้ค่ะ
กี่ขวบคะเนี่ย
กลัว 28
โอ้
สวัสดีค่ะ นี่ดูสิ เดินง่ายๆเลยเนี่ย เราก็เดินตาม น้องช้างไปเลยนะคะ
น้องอึตามทาง
เห็นไหมเห็นน้องไหม คนบัง แต่ได้ยินเสียงอยู่เนาะ ข้างทางของเรานะคะ ตอนนี้ก็เป็นน้ำตก สวยมาก น่าเล่นมาก แต่น้ำตกห้วยหินแดงนะคะ
ดูครับกระเป๋าลูกเบลอเบลอเลยอะ
เดี๋ยวเลย
ฟ้า แบบเหมือนฟ้าน้ำนมอะ
ใช่ไหม
สปาน้ำนมสวยมาก
เคยตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยมานอนทางมานอนตรงนี้เนี่ยจะพา
น่าเล่นมาก จริงเหรอ
ลูกทัวร์เล่นน้ำเย็นๆ
อ๋อ มันมาพักตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
แรง แล้วปล่อย
นี่คงเป็นลำธารที่สวยที่สุดที่เราเคยข้ามแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ เอา <laughs> ได้ช็อตกีฬามันๆด้วย
อยากเล่นน้ำก็ไม่บอก อยากเล่นน้ำก็ไม่บอก เอากล้องมาก่อนค่ะ
มึงไม่กล้องเปียกน้ำได้ มึงทำให้กูมีช็อตแล้ว
ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
โอ้ยตอนแรกเปียกแค่เท้า ตอนนี้เปียกหมดเลย
กลัวเลยอ่ะ
เนี่ยที่นี่คือลำธารที่แบบสวยที่สุดที่เคยข้ามจริงๆนะคะ
ลงเลยดีกว่าน้ำ ไปด้วยค่ะโอ้ยสวยสวย
เดี๋ยวจะ พาดู ห้วยหินแดงนะคะ เดินมาประมาณ
โอ้ยสวยชิบเป่งเลยอ่ะ
เดินมาแบบ6 ชั่วโมงอะแล้วเราจะเจอ ที่นี่ สวยแบบ แล้วเขาบอกนะว่ามันมีโปรแกรมที่เราเดินนะคะ กลับจากทีลอเล แล้วเราก็มาแคมปิ้งที่นี่ได้นะคะ ยังไงก็ลองสอบถามเขาดูก็แล้วกันนะว่าได้ไหม เพราะว่า
แม่งติดพี่หนุ่ม
มันดีจริงๆคุณผู้ชม ดูนะคะ ชาดาว้ายมันสวยอะ สวยมาก นี่นะคะ ระดับ อีกนึง ดูสิครูทุกคน
น้ำใสไหลเย็นเป็นละหลอกนกกระเทายอ
เนี่ย แล้วถ้าตอนน้ำเยอะๆ มันจะยิ่งสวยกว่านี้อีกอะ มาอีกถึงอีกจุดหนึ่งนะคะ อย่างสวยอะ ที่เนี่ยคือระหว่างทางมันดีมากนะคะ ดูดิ แค่นี้ก็แบบ สวยแล้วนะคะ น่ารักแล้วนะคะ พี่หนูมาตอนไหนวะ
ก็ตอนที่ลอยแบงค์ไปถ่ายนี่ไง
งง อ๋อ ดูดิ ใครที่ร่วงน้ำไปแล้วนะคะ ก็ลงไปเล่นเลยนะคะ <laughs> ดูสิ มันแบบน่าเล่นมากเลยนะทุกคน มันสวยมากนะคะ แค่มานั่งพักเฉยๆแบบเอาน้ำลูบหน้าลูบตาก็ดีแล้วอะ สะอาดมากนะคะ ใส
ไม่เลวหัวใจ เจยค่ะ
โยนหัวใจลงไป
มันเขียวจากอะไรอะทุกคน ไม่แล้วค่ะ
มาข้างในมัน
สวนกันน้อยแล้วค่ะ
ใกล้จังเลย
เพียงกระบู
น้องบอกเดินนานจัง มีอีกไหมพี่ อีกตัว 4 ตัว
มีอีกตัวหนึ่งอะดิ
นี่นะคะ ถึงว่าปกติไม่เคยเดินเข้าพงแต่พอช้างมาก็คือ เข้าเลย นี่นะคะ น้อง ลงไป
ดูมันกิน
อาบน้ำค่ะ เล่นน้ำ น้องอยู่นี่ก็ดีกว่าไปเดินข้างนอกนะ แต่ก็ต้องช่วยกันทำงานน่ะแหละ เพราะว่าเขาตัวใหญ่ไง
คือถ่ายอย่างเดียว
กินไปด้วยเดินไปด้วย
ใช่แอบถ่าย
เพราะว่า
แอบถ่ายช้างอาบน้ำโอ๊ย
มันก็
ไม้ชอบทิ่มเท้าจังเนี่ย
เนี่ยน้องก็กำลังเดินย่ำน้ำ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
น้องไม่เป็น
เฮ้ย เดินแล้วเดินแล้ว
โอ้ยลูก
อ๋อ ขึ้นทางนู้น
อุ้ยใกล้มากเลยอะ
เฮ้ยเก่งว่ะ เดินได้ทุกทางเลยอะ
นี่ไงวิธีที่นางเดินเห็นไหม
แล้วเดินขาเล็กนิดเดียวอะ
ดูดิ
ดูมันกินต้นไม้ดิมึงโอ้
โอ้ไปทางโน้นแล้วต้นไม้ เอาแล้ว ฟังมันแล้วต้นไม้
น้องหายไปแล้วตัวเหลือตัวนิดเดียว ถึงว่าเรามองไม่เห็นเขาหรอกเวลาแบบเขาอยู่ในป่าเขาซ่อนตัวเนียนมากอะ
อืม
โอ้ยน้องกำลังกินข้าวดูนะคะดูนะคะโอ้ยหนีจมหน่อย
มึง กูว่าเราเบาๆไหมเดี๋ยวน้องอารมณ์เสีย
เล่น น้องอาจจะแบบไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างนี้หรือเปล่าน้องอาจจะหันมาดูของแปลกทางนี้แทน
จริงๆ ก็นั่นไงมึงไม่เจอน้องก็จะอารมณ์เสียไงมึง
กูรู้ว่าแล้
เราเดินมาถึงตรงนี้นะคะ
ว
ไม่รู้อีกไกลไหม
ขอบคุณค่ะ
แต่จากตรงนี้
กูรู้ว่าแล้ว เอาไปแล้ว
อันนี้คือคนเลี้ยงเหรอคะ
ไม่ อันนี้คือเลี้ยงคน
ให้กินตามธรรมชาติ
นะคะ หลังจากออกจากคอกควายมานะคะ ก็มาโผล่ตรงนี้อีก ยังไม่ถึงอีก จะเจอทางหลายแบบไปไหน ทำไมไม่เอารถเข้ามารับตรงนี้ เดี๋ยวจะต้องมีคน ไปโรงพยาบาลหลายคนเลยนะคะในทริปนี้
คือทั้งทริปไม่เหลือใครแล้วที่อยู่ได้เฉยๆ
พี่ไง พี่ยังไม่เป็นไรอยู่ มาเจออะไรอีกนะคะ อะไรอะ ช้าง ไม่ นี่ช้างคนหรือว่าช้างป่า ช้างเลี้ยงเหรอคะ โอ้ย ตกใจเลยนะคะ นึกว่าเดินมาเจอช้างป่า อ๋อ โอ๊ยโอ๊ยมึง เบาๆนะ เพราะกูว่าน้องกำลังโกรธอยู่อะ เล่นดินแล้วนั่น เล่นแล้วนั่นเอาดินใส่ตัวเองใหญ่เลย สักพักจะพ่นใส่เราแล้วแหละกูว่า ไม่ใช่ช้างป่าเนาะ โอเคอยู่ คุณ เรา เจอทางออกแล้วนะคะ
แสงสว่าง
หลังจากผ่านมาจาก คอกควายนะคะ ประมาณ10 นาที เราก็จะ เจอแล้วค่ะ นั่นไง เห็นคนฟ้าๆไหม
นั่นไงเห็นเพื่อนเราแล้ว
นั่นไง เพื่อนเราขึ้นไปนั่งแล้วนะคะ โอ้ย ตอนนี้กี่โมง 16:50 นะคะ
เราเริ่มเดิน 8:50 เจ๊เจ๊
เราเริ่ม 8:50 นะคะ แล้วเราก็ มาถึงตอน 4:50 ค่ะ กี่ชั่วโมงเนี่ย ยาวมาก เย้ อิสระของเรา เย้ครบ
กินกับเจ้แล้วกันนะโค้ก
ได้มา
บายขอบคุณ
เฮ้ย ลืมบุญคุณ
ขอบคุณครับ
เย้อ๋อเดี๋ยวกินกับเจ้หากิน
อ้าวไม่วัด วัดละค่ะ ขอบคุณโค้กค่ะหนึ่ง complimentary ของเราค่ะ ข้าวโพดม่วง
ได้
นั่งออกกันนะคะ
ได้
จบไปจริง
กินกันจนสนั่น
ได้
เอาขึ้นโคกนิดนึงนิดนึง
เออเอาละเอาละ
อย่าเพิ่งคลอด
กระโดดโคกไม่ได้โอยแกกินโคก
ได้
ห่วงกินด้วยนะ แล้วก็ต้องทำหลายอย่างมาก แล้วก็นั่งกรีดกัน
กูประโคกโคกยิ่งกว่าอะไรใดๆเนี่ยในชีวิตเนี่ยสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ารักเนี่ย
จี้ทำไมไม่
ตรงนี้แม่งก็ challenge อะเมื่อไหร่เราจะไม่ challenge สักทีวะ
4:50
เมื่อไหร่จะเลิก challenge
นาฬิกาเฮ้ย
สวยโคตร
จับไว้ด้วย
โอ้โอ้โอ้ย ไม่รู้ว่าโทรศัพท์หรือเราอะไรจะตกไปก่อน โอ้โห โคตรดี
ต่อได้ได้
ถึงถนนใหญ่กันแล้วค่ะ